เมื่อวันนี้มาถึง
ยี่
วันนี้มีเมนูโปรดของหนูด้วยนะ
ครับแม่
ร้อนไหมครับ
ร้อนครับ
เดี๋ยวพ่อเปิดแอร์ให้นะครับ
พ่อ
ไม่ใช่มั้ง เราอาจจะตาลายอ่ะ มาเดี๋ยวพ่อเปิดไฟให้
พ่อ รู้แล้วหายไปไหน ไอ้นี่นี่ไม่ดูคิวซะมั่งเลย เขายังไม่เสียบเลย ดูคิวซะบ้างสิ
ไม่มั้ง เราก็ใช้ไฟเท่าเดิมอ่ะ
ชัดเลย แล้วค่าไฟขึ้นด้วยช่วงเนี้ย
พี เอส ไอ Solar Cell ให้แสงอาทิตย์ช่วยผลิตไฟฟ้า ช่วยประหยัดค่าไฟ มีเงินเหลือใช้ได้อีกยาวๆ มีให้เลือกทั้งแบบแผงเดียว แบบเซต
แผงโซล่าร์เซลล์อ่ะ มันใช้ได้แต่ตอนกลางวัน กลางคืนอย่างเงี้ย มันก็กินไฟอยู่ดี
อันนี้เลยครับ เรามี Hybrid Pro ที่จะมาพร้อมกับแบตเตอรี่ เป็นสินค้าใหม่ที่จะช่วยพี่ประหยัดไฟทั้งเวลากลางวันและกลางคืน ในช่วงเวลาตอนเช้าที่พี่มีอยู่บ้าน Hybrid Pro ที่มาพร้อมกับแบตเตอรี่เก็บพลังงาน ที่จะช่วยเก็บพลังงานแสงอาทิตย์ไว้ให้พี่ใช้ในเวลากลางคืนได้
ประหยัดจริงเหรอ
วางใจได้ครับ เพราะว่าเรามีแอปพลิเคชันที่สามารถเช็คความประหยัดไฟได้แบบ Real Time
นอกจากนี้ Hybrid Pro สามารถแก้ปัญหาไฟตก ไฟดับ พื้นที่ไม่มีไฟฟ้าก็สามารถใช้ได้ด้วย
และยังมีช่างที่ผ่านมาตรฐานการอบรมจาก พี เอส ไอ ครับ
ว่าไงแม่
เอาไงล่ะ ไอ้นี่ยังกินไม่หยุดเลยเนี่ย
เอามา มามามาแก้เผ็ดแก้เผ็ดแก้เผ็ด
อ้าว อันนี้ด้วย
ช้าๆอันนี้อันนี้มันมีพริกเอาออกลูก
อ๋อ นี่เอา อันนี้ด้วย
อ่า มีพริกเอาออกไป
พี เอส ไอ วางใจได้